นี่ถ่ายเบื้องหลังเลยนี่อาจารย์เนี่ย วอนเบื้องหลังว่าก่อนจะเตรียมการต้องเช็ด สีชอล์ก การถ่ายทำผู้กำกับสั่งใจหมูสั่ง
อืม เป็นมุกนะ เขียนไปเสียคน
คนละสีเหรอ
เสียคนนะมันเป็นมุกที่
ทำไมอ่ะ เกิดจากอะไรหรือคนยี่ห้อ
ในยี่ห้อ
เป็นเกยองใช่ไหมต้องเป็นของมันเลยใช่ไหมใกล้เคียงกันใช่ไหม
ไปหลังมา
เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งสำคัญที่สุดก็คือหนึ่งสีชอล์ก
เออเป็นครับ
จะต้องเป็น ยี่ห้อ
ไม่มีเขียนหนังสือ
แลมบัน
ไม่ไม่
ไม่เขียน
หรือ
ยี่ห้ออะไรก็ได้แต่ต้อง
ยี่ห้อก็ได้ก็ได้
หลายคนให้
ยี่ห้อนั้นไปเลย
ถ้าเราเขียนยี่ห้อเดียวกันก็ควรจะเป็นยี่ห้อเดียวกันทั้งหมด และตัวดินสอก็ควรจะเป็น
เป็นดินสอที่เป็นดินสอถ่านหรือว่าดินสอที่เป็นเกยองไม่ใช่กาไฟเพราะถ้ากาไฟเขียนลงไปแล้วมันจะเป็นมัน
เป็นดินสอถ่าน
เวลาเอาสีอื่นลงจะไม่ติด
อ๋อ อืม
ย้ายอย่างเดียวเลย
อันนี้อันนี้สำคัญมาก
คุณ
ไอ้ไอ้ไอ้ข้อมูลตัวนี้เนี่ย นะ นี่บางคนไม่รู้ถ้าเผื่อไปใช้ก็ผิดประเภทว่ามันกลายเป็นภาพที่เสียเสียหายเลยไม่สวย
แล้วอยู่ เรื่องคนเดียว มันจะเป็นกลุ่มเดียวกันนะมันจะมีเนี่ยเขียนแบบก็เขียนไอ้ของบนโต๊ะก็เขียนของบนโต๊ะคนเดียวเลยอะไรเงี้ยโอ้โห
คือในโทนของชมพูใช่ไหม
เป็นโทน
ผมเนี่ย
โทนชมพูหรือว่าสีเนื้อก็
ชมพู ชมพูบางทีมันอมไปทางแดงบางทีมันอมไปทางม่วงบางทีมันอมไปทางส้ม
เต็มเลย เด็กคนนั้น
คือในชมพูนี่มี
เด็กความชอบนั่งไว้
อมไปทางแดงก็มีอมไปทางส้มก็มี
อ่า
และส่วนสีส้มก็มีสีส้มโดดๆก็มีเหมือนกัน
ม่วงม่วงม่วงก็มี อ่าส้มก็มีส้ม ส้ม กลางๆแล้วก็ส้มที่อมเหลือง
อืม
ส้มที่อมอมเหลือง สีส้ม
อันนี้เริ่มจากการติดตามเลย
ตัวไหนเนี่ยหนังสือ
หน้าคนไม่มีสีเหลืองเลยก็จะไม่สวย
เนี่ยเดี๋ยวแก
ในสีเหลืองก็จะมีหลายโทนด้วยใช่ไหมอ่อนแก่
อ่า สีอ่อนเอาไว้ทำไฮไลท์
แต่ดี ก็
ก็พอสรุปคร่าวๆได้ว่าก็คือ หนึ่งคือชมพูสีชมพูเป็นหลักหลายๆโทน สองสีส้ม นะ ก็มีมีหลายๆโทนเหมือนกันแล้วก็สีเหลืองก็อ่อนแก่อีก
มันลดเลยป่ะมันลดเลยลดมา
นะ อ่อนแก่เข้าไป อย่างอย่างพวกแสงเงาอะไรอาจารย์บางทีบางครั้งก็อาจจะมีพวกสีเขียวเข้าไป
อ่าสีเขียวสีม่วง
สีเขียวสีม่วงอะไรเข้าไป
เราเราเงาเนี่ยเราจะใส่น้ำตาลเฉยๆไม่ได้มันจะแห้ง
อืม
เขียวมีม่วงมีอะไรเข้าแทรก
มีเขียวมีม่วงอะไรพวกนี้เข้าไปแทรกแทรกแทรกอยู่นะฮะ
เพราะว่าพอเราไปหาแป๊บเดียวมันก็คีย์เข้ามานะ
จะทำให้เขียนง่ายขึ้น
ได้ เขียนง่ายขึ้นไม่มีสีอื่นเข้ามาเจือปนใช่ไหม
สีชอล์กเลอะบางทีเราอยากจะเอาสีเหลืองเป็นแสงแต้มปึ๊ดลงไปอ้าวดันมีสีน้ำเงินสีอะไรติดอยู่
สีอื่น ติดเข้ามาใช่
เสียเลย
ไทยก็เอามาลง ไทยไทยก็คือเพื่อนผมผมไม่ได้มา
โทนเย็น เห็นหน้าเนี่ยมัน
ว่าค้าขาย
ใครจะนึกว่ามันจะต้องมีสีเขียวสีฟ้า ถ้าไม่มีปนแล้วมันจะมันจะแห้งไม่สวย โทนเย็นทำเพราะหน้าคนมันโทนร้อน โทนร้อน
ก็จะมีโทนเย็นเข้าไปแทรก
สีน้ำตาลถ้ามีโทนเย็นแทรกไปนิดนึงมันจะมันจะช่วยให้สีชุ่ม
อืม ก็ที่สยามเนี่ยที่เขา
อันนี้เดี๋ยวคิดว่าเขาเป็นดินสอสีชอล์กใช่ไหมอาจารย์ที่ว่า
มันเป็นดินสอถ่านใช้กับสีชอล์กได้
เป็นดินสอถ่าน อันนี้เนี่ยเขียนว่า charcoal ของเยอรมันนะ อันนี้เขียน charcoal ใช่ไหมมีดินสอถ่าน อ๋อที่หาเนี่ย อันนี้ไม่ต้องเอาไปตัวนี้ไม่ต้องใช้
ตรงนี้หักเอาไว้ให้เด็กเรียนใช้
รู้ว่าไฟที่หน่วย ครับ ครับผม ดีบาร์มา
สองวัน เริ่มลูกตาก่อน
จะเริ่มลูกตาก่อนใช่ไหม
เพราะว่าผมผมกลัวว่าคนเป็นแบบเนี่ยจะจะเมื่อยแล้วง่วงซะก่อน
ครับ
เพราะฉะนั้นผมก็เลยจะจับลูกตาก่อน
ตาก่อน
แล้วส่วนอื่นเนี่ยก็ค่อยๆเทียบออกไปเรื่อยว่าห่างแค่ไหน ใกล้แค่ไหนจากจากลูกตาที่เขียน
ครับ
มันเขียนลูกตานี่ก็ต้องระวังดูด้วยเทียบเทียบสองข้างว่าอันไหนสูงอันไหนต่ำอันไหนเฉียงแค่ไหนอะไรเงี้ย ก็เทียบถ้าไม่ถ้าถ้าเรา เขียนข้างหนึ่งโดยไม่ดูอีกข้างหนึ่งประกอบไปด้วยเนี่ย มันจะทำให้ตำแหน่งผิดเลยเพราะบางทีคนคนนั่งเป็นแบบเขาขยับ หรือว่าตัวเราขยับอะไรเงี้ย
คือสิ่งสำคัญที่อาจารย์ปัญญาเขียนก็คือจะเน้นลูกตาก่อนในในในระช่วงแรกของการเขียนภาพภาพเหมือน
คนอื่นเขาจะขึ้นโครงหน้าขึ้นอะไรก่อนอันนี้ผมทำอย่างนั้นแล้วผม บางทีกว่าโครงหน้าจะเสร็จคนเป็นแบบบางคนไม่เคยนั่งนิ่งๆมันก็จะเมื่อยซะก่อน แล้วคนเนี่ยของคนที่ใส่แว่นแล้วก็มีภาระเพิ่มเข้าไปอีกเรื่องคือเรื่องแว่น
ต้องใส่แว่นเพิ่มเติมเข้าไป
เอ่อถ้าแว่นแว่นไม่เหมือนเนี่ยบางทีรายละเอียดในแว่นมันก็จะเปลี่ยนตามไปด้วยถ้าเขียนขอบแว่นไม่เหมือนต้องระวัง
ไม่เหมือนจุดนี้
ใจตลอดอาจจะได้เทียบได้ เนี่ยเช่นขอบแว่นเนี่ยมันอันนี้สูงอันนี้ต่ำค่อยๆเขียนลงมาอันนี้ก็เขียนตามไปด้วย บางคนเขียนขอบแว่นก่อน พอพอขอบแว่นเสร็จ ถึงใส่ลูกตา พอ พอขอบแว่นเพี้ยนลูกตาตำแหน่งลูกตาในแว่นก็จะเพี้ยนตามไปด้วย
แต่ลักษณะที่เขียนให้ดีก็เขียนลูกตาก่อนแล้วแว่นตามทีหลังใช่ไหมอาจารย์
ต้องต้องระวัง แล้วแว่นตามทีหลังได้
ครับ
ต้องมองในใจ บางทีก็ลองวัดในใจก็ได้ว่า เอ๊ะประมาณนี้สักเซนครึ่งนิ้วครึ่งอะไรเงี้ย
ครับ
จุดที่ห่าง ค่อยๆลองวัดดูในใจ เทียบเทียบเป็นเป็นสัดส่วนอย่างนี้แล้วมันก็จะดูดิ่งกับลูกตามันตรงกันไหมหรือว่ามันเถิบออกไปข้างหน้าหรือถอยมาข้างหลัง ค่อยๆเทียบปลายจมูกที่เราลากมาแล้วเราจะเลี้ยวกลับมาเนี่ยมันตรงส่วนไหนของตาดำข้างบน ค่อยๆเทียบ พอได้ปลายจมูกเขียนปลายจมูกไม่ผิดเวลาใส่แก้มมันก็จะไม่ผิด จากแก้มออกไปจากปลายจมูกไปถึงแก้มมันกว้างประมาณขนาดไหนแล้วก็ หลับตาสักข้างนึงกันมันรวนแล้วก็จะเห็นตำแหน่งที่พอประมาณว่ามันแค่ไหน เขียนครั้งแรกอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปแต่งเติมอะไรมากเอาไล่เหมือนจริงไปก่อนครับ เสร็จแล้วตอนพอตอนหลังมาเนี่ยเราค่อยๆลด ค่อยๆลดไปเส้นนี้ถ้า ถ้าเติมให้เต็มนิดจะสวยเส้นนี้ถ้าตัดออกจะสวยอะไรเงี้ยค่อยๆดู หรือว่าแคบกว่าก็เราก็เปรียบเทียบดู ต้องต้องดูเทียบกับเส้นเส้นดิ่งเส้นนอนไปตลอด ปากข้าง ข้างที่อยู่ไกลตัวเนี่ยมักจะเขียนผิด คือคนเราชินว่าปากเนี่ยมันจะต้องสองข้างเนี่ยเท่ากันแต่พอมันเฉียงไปมากๆบางทีเส้นนี้มันไม่ได้วิ่งเฉียงไปข้างนอกมันวิ่งมานิดเดียวแล้วมันวิ่งลงอย่างนี้เลยก็มีนะวิ่งลงอย่างนี้ ทีนี้พอจะเขียนนั่นก็ดูว่าเส้นกลางของเส้นปากเป็นไงล่ะ ดูเส้นกลาง นี้มา ถ้าลงมามากเราคิดว่าเอ๊ะเดี๋ยวจะทำให้ หน้าบึ้งเกินไปเดี๋ยวเราค่อยปรับดึงขึ้นไปข้างบนนิดนึงอะไรนะครับ เขียนรูปมันมันแก้ได้ครับนิดๆหน่อยเราแก้ได้แก้มากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่เหมือนเจ้าตัวที่เป็นแบบตัวคนที่เป็นแบบ ปากมาขนาดนี้เราเทียบกับติ่งจมูกว่ามันถ้าดิ่งออกมาได้ยาวขนาดไหนสั้นไปก็ดึงออกมานิดนึงอะไรเงี้ยครับ ทีนี้พอพอได้ปากที่ เราเขียนปากต้องดูตำแหน่ง เทียบยืดดินสอไปเทียบก็ได้ครับว่าเฮ้ยปากกับปลายจมูกตรงกันบ้าง อ้าวอันนี้มันตรงกัน อันนี้ก็ตรงกันเหมือนกันนะใช้ได้ พอได้ปากปั๊บก็ทีนี้ก็ไปดูมุมแก้ม แก้มไล่ไล่เข้ามานี่ติดที่นิดหนึ่ง ฝั่งกล้ามเนื้อมันหน่อย จากเส้นนี้วิ่งออกมาถึงเส้นตรงที่เป็นคาง ตรงมานิดนึงแล้วก็เลี้ยวอะไรเงี้ย ค่อยๆไล่ไปเส้นคางนี่มันโค้งมนหรือว่ามันมนเหมือนกันแต่มันเอียงลงมา เทียบกับเส้นดิ่งเส้นนอนเอาไว้เลย อ่ามันมันไม่ได้โค้งปึ๊บไปอย่างนี้มันโค้งมนลงมา เฉียงเฉียงหน่อยก็ไป ไอ้ตัวตัวที่มันแอนลงมาสุดเนี่ยมันตรงกับส่วนไหนของปากนะที่มันแอนลงมาโค้งมาต่ำก็ค่อยๆดูเปรียบเทียบถ้าเราเทียบหรือวัดบ่อยๆตอนที่เริ่มตอนที่หัดเขียนนะวัดบ่อยๆวัดเทียบ อย่าไปเชื่อสายตาตัวเองเทียบเทียบ เส้นดิ่งเทียบเส้นนอนนะ เสร็จแล้วพอเราเทียบบ่อยๆเนี่ยไอ้ไอ้ตัวเนี้ยมันจะวิ่งเข้าไปอยู่ในใจเราเอง มันวิ่งเข้ามาอยู่ในใจก็คือตอนหลังเวลามองเนี่ยมันจะเทียบด้วยสายตาด้วยด้วยหัวในใจที่ที่เรา ที่เราเคยฝึกมาเราจะไม่ต้องยืดละมองปั๊บมันก็จะเทียบเองเลย นี้เราไปดูบางคนเขาเขียนเก่งเนี่ยโอ้โหทำไมมันขีดเอาขีดเอาแล้วเหมือนด้วยแต่จริงๆไม่ใช่มันฝึกมาเป็นร้อยยกแล้วนะมันเหมือนนักมวยนะครับ ก่อนจะขึ้นชกเนี่ยมันฝึกมาเยอะมันไม่ใช่นั่งปุ๊บเขียนปั๊บไม่เคยเขียนแล้วเขียนเก่งเลยอะไรเงี้ย แต่พอ ทีนี้เราก็มาดูว่าเส้นอ่ามัน เส้นอะไรที่จะเติมให้เป็นพี่พักบ้าง เราดู แต่บางเส้นถ้าเราเติมแล้วมัน เพิ่มอายุพี่พักเราก็เอาออกซะอะไรเงี้ย
ชอบนี่ชอบเลย
เพิ่มอายุเนี่ย ดีดีตรงตรงเพิ่มอายุของจริงนะเช่นอายุเจ็ดสิบ ของจริง เพิ่มทำให้อยู่ได้ถึงแปดสิบอะไรเงี้ยดีแต่ภาพเขียนเนี่ยเขาดีๆอยู่แล้วเขียนเพิ่มอายุซะแก่เลยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยดี
อืม อันนี้เป็นข้อมูลตัวหนึ่ง
กับข้างๆนี่มันมาชนกันเนี่ย อ่ะเราก็ดูมองปุ๊บบางทีเราจะใส่ตรงนี้เลยมันไม่ใช่เพราะว่าดิ่งลงมามันชนกับส่วนไหนเนี่ยดิ่งลงขาแว่นวิ่งมานี่ดิ่งลงมาชนกับประมาณส่วนนี้เพราะฉะนั้นไอ้รอยที่มันวิ่งชนกันก็อาจจะอยู่ตรงนี้ แล้ววิ่ง เส้นนี้มันวิ่งเลี้ยวลงมาวิ่ง เลี้ยวลงมา พอห่างจากคิ้วอ่ะคิ้วคิ้ววิ่งมานี่นะห่างจากคิ้วสักนิ้วหนึ่งก็วิ่งเฉียงกลับมานี่ก็จะเออใส่ ใส่ แนวที่ผมวิ่งออกไปตรงกับแนวตาหรือเปล่าค่อยๆสังเกตมอง ค่อยๆสังเกต นี้เสร็จแล้วก็มาดูรูปทรงผมผมเฉียงมานี่ จากนี้วิ่งไปทัดหูหูอยู่ต่ำกว่าเนี่ยในตำแหน่งที่เห็นเนี่ยต่ำกว่าขอบตานิดนึงอ่าหูอยู่ตรงนี้ ตรงหู นี่ก็เฉียงเข้ามา นี่ก็มาดูว่าติ่งหูข้างล่างเนี่ยโดยประมาณเนี่ย เราดูว่าความรู้สึกเราว่ามันจะต้องสูงกว่าปากแต่ในมุมที่นั่งของพี่พักเนี่ยมัน ต่ำกว่าปากอีก ต่ำกว่าปากอีก ปากมานี่หูวิ่งลงมาต่ำไปอีกหน่อยนึงอีกอะไรเงี้ย จอนี่วิ่งตรงลงมาพี่พักเป็นคน คนตายยากหูก็ยาวหน่อย
จริงป่ะอาจารย์ เก้าสิบแล้วนะ
ผมเป็นผมเห็นคนหูยาวมาแล้ว อืมไม่น่าตายเร็วเลยก็คืออาจารย์เสถียรหูใหญ่และยาวมาก เพราะผมเคยเขียนรูปกัน แต่ว่าท่านแพ้มะเร็งท่านก็เลยตาย
ลองพยายามอย่าไปวชิระ
นิ้วอ่า จากเส้นนี้มันวิ่งเฉียงหรือวิ่งตรงก็ว่าไป แล้วก็เริ่มมาตรงนี้ถึงรอยรอยแสก รอยแสกวิ่งปุ๊บลงมา โอ้ยลายใส่เข้าไปที่เลย เลื่อนมา จากข้างบนนี่จากตรงนี้วิ่งขึ้นไปอีกโค้งขึ้นมา นี่มาดูเอ๊ะมันกลางออกไปหรือเปล่าค่อยๆดูอันไม่แน่ใจวัดใหม่วัด จากผมถึง ถึงแว่นอ่าผมถึงขอบแว่นคือตั้งผมตรงนี้ อ่า เลื่อนมา ดูเข้าจากแว่นเลยมาหน่อยนึง เริ่มจากนี่ถึง ถึงนี่เลยมาประมาณ ปลายดินสอหนึ่ง เท่ากับตรงนี้ถึงนี่ ตำแหน่งก็เท่านี่นะทำไมดูกว้างๆ อ๋ออาจจะเป็นกว้างเพราะว่าทรงผม เราก็เปลี่ยนเวลาผมตรงเส้นผมนะถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยนะ บางทีปลายผมเราทำแข็งๆก็ไม่สวยเอาวิชาลายไทยที่เคยเรียนมาช่วยเลยมีโค้งมีเลี้ยวอ่ามีเลี้ยวมีอะไรเข้าไปช่วยเอามี มีเลี้ยวมีสะบัดปลายมีอะไรก็ช่วยทำถ้าเป็นยิ่งเป็นผู้หญิงนี่ต้องทำมันจะทำให้ดูนิ่มนวลขึ้น